ตำรับยาแผนไทยที่มีกัญชาเป็นส่วนผสมในการรักษาโรค ตำรับยาแผนไทยที่มีกัญชาปรุงผสมอยู่ในตำราการแพทย์แผนไทย โดยคำแนะนำของกรมการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือก และสภาการแพทย์แผนไทย มีทั้งหมด 16 ตำรับดังนี้ 1. ยาศุขไสยาศน์ ช่วยให้นอนหลับและเจริญอาหาร 2. ยาอัคคีวคณะ แก้คลื่นเหียนอาเจียน เกิดจากไฟย่อยอาหารผิดปกติ 3. ยาแก้ลมเนาวนารีวาโย แก้อาการปวดตึงบริเวณปลายเท้าหันหรือเอี้ยวคอไม่ได้ 4. ยาน้ำมันสนั่นไตรภพ บรรเทาอาการเจ็บปวดท้องแข็ง ลามขึ้นไปถึงยอดอก กินอาหารไม่ได้ 5. ยาแก้ลมขึ้นเบื้องสูง บรรเทาอาการปวดศีรษะ ตาแดง หูตาฝ้าฟาง หูอื้อ อ่อนเพลีย 6. ยาไฟอาวุธ แก้ลมจุกเสียด ปวดมวนท้อง แก้เสมหะ 7. ยาแก้นอนไม่หลับ หรือยาแก้ไข้ผอมเหลือง ยาแก้ไข้ผอมเหลืองมีอาการตัวสั่น เสียงสั่น อ่อนเพลีย ไม่มีกำลัง 8. ยาแก้สัณฑฆาต กล่อนแห้ง บรรเทาอาการท้องผูก ปวดเมื่อยทั่วร่างกาย มือชาเท้าชา ปวดศีรษะ หน้ามืดวิงเวียน จุกเสียดท้องแน่นหน้าอก 9. ยาอมฤตโอสถ บรรเทาอาการตึงกล้ามเนื้อ เส้นเอ็น มือ เท้าชา ผอมแห้งแรงน้อย จากความเสื่อมของร่างกาย 10. ยาอภัยสาลี ช่วยขับลม บรรเทาอาการจุกเสียดแน่นเฟ้อ 11. ยาแก้ลมแก้เส้น บรรเทาอาการปวดตึงกล้ามเนื้อ ลดอาการมือเท้าขาอ่อนแรง 12. ยาแก้โรคจิต ลดความกังวล ความเครียด ช่วยให้นอนหลับ 13. ยาไพสาลี บรรเทาอาการจุกเสียดแน่นเฟ้อ ขับลม ช่วยให้หลับสบาย 14. ยาทาริดสีดวงทวารหนักและโรคผิวหนัง ทาแก้ริดสีดวงทวารหนัก และทาแก้โรคผิวหนัง เช่น เรื้อนกวาง เรื้อนมูลนก 15. ยาทำลายพระสุเมรุ บรรเทาอาการแข็งเกร็งของกล้ามเนื้อ แขนขาอ่อนแรง และอาการชาในผู้ป่วยอัมพฤกษ์อัมพาต 16. ยาทัพพยาธิคุณ แก้จุกเสียดท้องแข็งเป็นทาดาน อาการอัมพฤกษ์ เสียงแหบแห้ง ปวดเมื่อยร่างกาย นอนไม่หลับ ในส่วนของโรคที่มีส่วนผสมของกัญชาในการรักษา มีด้วยกันทั้งหมด 6 โรคดังนี้ 1. โรคพาร์กินสัน 2. โรคลมชัก 3. ผู้ป่วยมะเร็งระยะสุดท้าย 4. โรคอัลไซเมอร์ 5. โรคปลอกประสาทอักเสบหรืออื่นๆ ที่ไม่ใช่ปลอกประสาทเสื่อมแข็ง 6. ระงับอาการปวด